พี่น้องประชาชนไม่ต่างกับไม่แพ้กับการเมืองระดับชาติเลยนะครับ อย่างแรกก่อนผมต้องอธิบายว่า ประเทศไทยเนี่ย หลายคนไม่เข้าใจว่าการบริหารประเทศไทยมันบริหารยังไง ผมเล่าให้ฟังก่อนโครงสร้างของรัฐไทย มี การเมืองระดับชาตินะครับ ราชการส่วนกลางที่เขาเรียกกัน บริหารโดยนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี แล้วก็มีราชการส่วนภูมิภาค นะครับ ราชการส่วนภูมิภาคถ้าท่านนึกไม่ออกก็คืออะไร คืออะไรที่มันลงท้ายด้วยจังหวัด อะไรที่มันลงท้ายด้วยอำเภอ เกษตรจังหวัด อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับ สาธารณสุขอำเภอ อะไรที่มันลงท้ายด้วยอำเภอ ลงท้ายด้วยจังหวัดเนี่ยเขาเรียกราชการส่วน ภูมิภาค ราชการส่วนกลางก็คือกระทรวงต่างๆ ที่อยู่ภายใต้การบริหารงานของคณะรัฐมนตรี แล้วส่วนสุดท้ายก็คือส่วนท้องถิ่น ท้องถิ่นประกอบด้วยอะไรบ้าง ท้องถิ่นมี2ระดับ ระดับอบจ.คือระดับจังหวัด แล้วก็ท้องถิ่นระดับพื้นฐาน ท้องถิ่นระดับพื้นฐาน บ้านท่านไม่เป็นเทศบาล บ้านท่านก็เป็นอบต.มี2รูปแบบนะครับ ยกเว้นกรุงเทพ กรุงเทพเป็นรูปแบบพิเศษ กรุงเทพเนี่ยเขาไม่มีเทศบาลไม่มีอบต. เขาเรียกเป็นสำนักงานเขต อย่างบ้านผมเนี่ยอยู่ตรงประเวศ บ้านผมนี่ชายแดนกรุงเทพ ข้ามถนนก็เป็นสมุทรปราการ เข้าบ้านปุ๊บ เป็นกรุงเทพ ออกจากบ้านปุ๊บเป็นสมุทรปราการ บ้านผมนี่เป็นชายแดนนะครับ อย่างบ้านผมเนี่ยไม่มีเทศบาล ไม่มีอบต.บ้านผมเป็นสำนักงานเขตนะครับ <coughs> ดังนั้นกรุงเทพก็แยกออกไป แต่ 76 จังหวัดที่เหลืออยู่ นะครับ บ้านท่านท้องถิ่นพื้นฐานคือเทศบาลอบต.ไม่เป็นอย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นท้องถิ่นระดับจังหวัดนะครับ พวกเราเชื่ออย่างนี้ครับ จะทำให้ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ มันทำที่รัฐบาลส่วนกลางอย่างเดียวไม่พอ ท้องถิ่นต้องมีคุณภาพตามไปด้วย ผมยกตัวอย่าง อยากจัดการขยะบ้านเราให้ดีไหมครับ อยากให้ตำบลของเราสวยงามไม่มีขยะจัดเก็บขยะยังมีประสิทธิภาพไหมครับ อยากมีไหมครับ อยากมี รัฐมนตรีสาธารณสุขเป็นใครก็แก้เรื่องนี้ไม่ได้ครับ คนแก้เรื่องนี้คือใครครับ นายกอบต.ครับ นายกเทศมนตรีครับ ภารกิจการเก็บขยะเป็นของเทศบาล เป็นของอบต.ใครเป็นรัฐมนตรี ใครเป็นนายกระดับประเทศ ก็แก้เรื่องนี้ให้คุณไม่ได้ คุณอยากแก้ไปเลือกนายกเทศมนตรีที่มีความตั้งใจจะแก้เรื่องนี้ นึกออกไหมนึกออกไหมยกตัวอย่างรพสต.โรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลรพสต.นี่ถ่ายโอนมาจากกระทรวงสาธารณสุขบางส่วนแล้ว อยู่ภายใต้การดูแลของอบจ.อยากจะให้รพสต.มีประสิทธิภาพ คนจะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลศูนย์ คนจะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลอำเภอ คือถ้าคนมีตังค์อย่างผมเนี่ยไม่ต้องห่วง ผมไม่ใช้หรอกประกันสังคม ผมไม่ใช้หรอกสปสช.ผมเข้าโรงพยาบาลเอกชน ใช่ไหมฮะ ผมเข้าโรงพยาบาลเอกชนผมมีตังค์จ่าย แต่คนทั่วไปทำอย่างผมได้ไหมครับ คนทั่วไปทำไม่ได้นะครับต้องไปใช้โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลศูนย์แออัดไหมครับ รอนานไหมครับ รอนานดังนั้นถ้าอยากให้รอทำยังไงที่จะพัฒนาลดความตึงเครียดในระบบสาธารณสุขทำรพสต.ให้ดีครับ ทำรพสต.ใกล้บ้านให้มีบริการให้มีเครื่องมือ เครื่องไม้ทางการแพทย์ที่ทันสมัยให้มีหมอพยาบาลเพียงพอคนจะได้เดินทางใกล้ใช่ไหมฮะรพสต.มันกระจายตัวอยู่หลายพื้นที่มากกว่า รพสต.นี่ครับนายกอบจ.พัฒนาได้เลยถ้าจะพัฒนา หลายโรงเรียนไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับหลายโรงเรียนเป็นโรงเรียนของอบจ.หลายโรงเรียนเป็นโรงเรียนของเทศบาล เห็นไหมครับคุณภาพโรงเรียนเหล่านั้นใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้ช่วยยกระดับโรงเรียนเหล่านั้นเลย ถ้าโรงเรียนไหนเป็นของเทศบาล คุณภาพโรงเรียนเป็นความรับผิดชอบของนายกเทศมนตรี เห็นไหมฮะดังนั้นนี่คือความเชื่อของพวกเราว่าทำการเมืองระดับประเทศอย่างเดียวให้มันดีมันแก้ไขปัญหาไม่ได้การเมืองท้องถิ่นต้องดีด้วย นั่นคือเหตุผลว่าพวกเรา สนใจการเมืองท้องถิ่นและส่งผู้สมัครลงท่านคงติดตามข่าวหลายปีที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องนี้เยอะเรื่องการทำให้การเมืองท้องถิ่นมีคุณภาพเพราะเรื่องนี้ครับแล้วคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าใจ ว่าการเมืองท้องถิ่นมีคุณภาพมากกว่าไม่ต้องเข้าใจอะไรหรอกท่านรู้จักชื่อนายกประเทศนายกตำบลท่านชื่ออะไรรู้ไหมครับ นึกออกไหมครับ นึกออกไหมครับ ดังนั้นครับ พอพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องบอกว่า ท้องถิ่น มีศักยภาพเยอะมากถ้าเราเปลี่ยนแปลงมัน ถ้าเราเปลี่ยนแปลงนายกท้องถิ่นให้มีคุณภาพ ประเทศไทยไปไกลกว่านี้ได้เยอะมาก นะครับ เงินทองหายากไหมครับ หายากไหม นะครับ มีใครอยากจ่ายภาษีไหมครับ มีใครผมถามนิดนึงใครชอบอย่างนี้มั้งโอ้ยฉันอยากจ่ายภาษีเยอะๆจังเลยเก็บภาษีฉันเยอะๆหน่อยสิ เพิ่มภาษีแวตหน่อยสิเพิ่มภาษีนิติบุคคลภาษีบุคคลธรรมดาภาษีสัมปทานมิตรภาษีน้ำมันช่วยเพิ่มภาษีหน่อยสิมีใครอยากจ่ายภาษีเยอะๆยกมือให้ดูหน่อยครับมีไหมครับ ไม่มีนะครับเพราะอะไรเพราะหนึ่งเงินทองหายากสอง ใครรู้สึกอย่างนี้บ้างจ่ายภาษีไป คุณภาพชีวิตของเราก็เหมือนเดิม ใครรู้สึกว่าภาษีที่เราจ่ายไปมันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเลยยกมือหน่อยครับ ยกมือหน่อยครับ เพราะอย่างนี้ไงครับคนถึงไม่อยากจ่ายภาษีใช่ไหมครับ เพราะเรารู้สึกว่าภาษีมัน ไม่ได้ตอบโจทย์ของชีวิตเราใช่ไหมครับ คำถามคือทำไมล่ะ คำตอบของผมคือเพราะเรา ไม่เอาใจใส่การเมือง คนอื่นมาบอกท่านว่าอย่ายุ่งกับการเมืองเลย การเมืองเป็นเรื่องสกปรกการเมืองเป็นเรื่องน่ากลัวเขาบอกท่านอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่ายุ่งกับการเมืองทุกคนพอพูดการเมืองโอ้ยไม่อยากเข้าใกล้พวกท่านนี่ถือว่าเป็นพลเมืองตัวอย่างเป็นสมาชิกพรรคนะครับแต่ถ้าเป็นคุยกับคนทั่วไปพูดเรื่องการเมืองปุ๊บจะ หวาดกลัวกันใช่ไหมครับ ก็เพราะอย่างนี้แหละครับเพราะอะไรผมถามนิดนึงท่านรู้ไหม1 กุมภาพันธ์ที่ท่านจะเลือกเนี่ย คนที่ท่านจะเลือก จะไปบริหารเงิน 10,000 ล้านที่เป็นภาษีของท่าน อบจ.จังหวัดสมุทรปราการมีงบประมาณปีละประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ล้านบาท นะครับคิดน้อยๆ 10,000 ล้านคิดเยอะๆประมาณ 12,000 13,000 ล้านบาทที่เขาจะบริหารเขาหรือเธอจะบริหาร ใครรู้สึกบ้างครับ เวลา4 ปีที่ผ่านมาเสียเวลาไป4 ปีเสียเงินไปหมื่นล้านชีวิตตัวเอง4 ปีที่ผ่านมาดีขึ้นเยอะมากเลยจากอบจ.จังหวัดสมุทรปราการยกมือให้ดูหน่อยครับ มีไหมครับ มีไหมครับ 10,000 ล้านนะครับมหาศาลมาก นี่ไงครับผมบอกว่ากลับกัน สนใจการเมืองเถอะทั้งระดับชาติระดับจังหวัดและระดับท้องถิ่นพื้นฐานหลายคนไม่รู้ที่นี่เทศบาลตำบลบางเมืองใครอยู่เทศบาลตำบลบางเมืองยกมือให้ผมดูหน่อยฮะมีไหม มีไหม พวกท่านเนี่ยจะว่าโชคดีก็โชคดีจะว่าโชคร้ายก็โชคร้าย เทศบาลตำบลบางเมืองเป็นเทศบาลตำบลที่มีงบประมาณมากที่สุดในประเทศไทยปีละ 1,200 ล้านบาท ผมพูดอีกครั้ง 1,200 ล้านบาทอบจ.จังหวัดสมุทรปราการผมเล่าให้ฟังแล้วที่หมอเอ็กซ์ลงแข่งปีละ 2,500 เทศบาลตำบลบางเมืองเนี่ยเล็กๆแค่เนี้ย 1,200 ล้าน4 ปี 4 ปี 1,200 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ครับ 4,800 ล้าน บริหารโดยนายกเทศบาลตำบลบางเมือง ใครอยู่เทศบาลนครบ้างไหมครับใครอยู่เขตเทศบาลนคร เทศบาลนครไม่น้อยหน้ากันครับ900 ล้านครับ900 ล้านบาทภาษี 1,200 ของบางเมือง900 ของเทศบาลนคร 2,500 ของอบจ.สมุทรปราการมันหล่นมาจากท้องฟ้าเปล่ะครับ มันมาจากไหนครับ มาจากหยาดเหงื่อน้ำแรงของท่านใช่ไหมครับ มาจากหยาดเหงื่อน้ำแรงของท่านใช่ไหมครับท่านขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันเสียภาษีสรรพสามิตท่านทะเลาะกับเมียไปกินเหล้าก็เสียภาษีสรรพสามิตนะครับท่านไปต่อทะเบียนรถ ไปแปะป้ายร้านค้าก็เสียภาษีป้ายเสียภาษีทะเบียนรถใช่ไหมครับมีรายได้เสียภาษีบุคคลธรรมดาบริษัทร้านรวงมีกำไรเสียภาษีนิติบุคคล เราเสียภาษีอยู่ตลอดเวลาและภาษีเหล่านี้ มันไปรวมกันให้กับท้องถิ่นบริหาร บางเมืองให้ไป 1,200 เทศบาลนครเอาไป900อบจ.สมุทรปราการ 2,500 ต่อปี คำถามคือ เรามาบ่นอะไรว่าโรงเรียนไม่ดี เรามาบ่นทำไมคุณภาพชีวิตไม่ดีก็ท่านเลือกคนไปบริหารเงินต่างๆเหล่านี้เองนี่ ใช่ไหมครับ ใครเคยเปิดทีวีดูสสเราอภิปรายในสภาบ้าง ใครเคยฟัง การอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรบ้าง เราเคยฟังใช่ไหมจะดีจะชั่วยังไงเราเคยฟังบ้าง เปิดผ่านๆเคยฟังบ้างเอ้ยสสพรรคนี้ดียกตัวอย่างนี่สสคุณพึ่งคุณกบนี่คุณอาร์ตนี่อภิปรายในสภาเปิดผ่านๆอาจจะเคยเห็นบ้างนี่นะครับ สมาชิกสภาสมุทรปราการเขาคุยอะไรกันท่านรู้ไหม ในสภาจังหวัดของท่าน สภาในสภาเทศบาลนครเขาประชุมอะไรกันท่านรู้ไหมว่าจะใช้เงิน900ล้านของเทศบาลนครไปใช้อะไรท่านรู้ไหม สภาเทศบาลบางเมืองเนี่ย 1,200 ล้านเทศบาลตำบลที่มีงบเยอะที่สุดในประเทศไทยต่อปีเนี่ย 1,200 ล้านท่านรู้ไหมคนที่ท่านเลือกไปเป็นสมาชิกสภาเทศบาลบางเมืองคนที่ท่านเลือกไปเป็นนายกเทศบาลตำบลบางเมืองเนี่ยเขาใช้งบอะไรเขาประชุมอะไรกันในการประชุมสภารู้ไหมครับ ไม่รู้ นี่ไงครับผมบอกว่าสนใจการเมืองกันเถอะ สนใจการเมืองกันเถอะผมพูดให้ฟังโดยภาพรวมทั้งเทศบาลอบตและอบจโดยส่วนใหญ่ของประเทศนี้งบประมาณที่ใช้ด้านที่ใช้เยอะที่สุดคือการโยธา อย่าเชื่อผมไปเปิดดูงบเอง อย่าเชื่อผมไปเปิดดูงบเองแต่งบส่วนใหญ่ใช้ไปกับการโยธา ผมคงไม่ต้องบอกว่าทำไมต้องบอกไหมครับ ไม่ต้องบอกเนาะ ไม่ต้องบอกเนาะถนนทุบก็สร้างสร้างก็ทุบใช่ไหมครับ นี่แหละครับ พวกเรามาบอกกับท่านว่าการเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัวการเมืองเป็นเรื่องทุกคน คุณภาพแม่น้ำลำคลองของเราเป็นเรื่องการเมืองโรงเรียนลูกเราเป็นเรื่องการเมืองคุณภาพของโรงพยาบาลเป็นเรื่องการเมือง การเมืองมันอยู่ในทุกอนู และที่สำคัญท่านเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง2ประการ 1 คือท่านเป็นคนจ่ายภาษี 2 ท่านเป็นคนรับผลกระทบกับนโยบาย ท่านเป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียทางการเมือง ผมบอกทุกท่านว่ามาสนใจการเมืองกันเถอะสมาชิกพรรคประชาชนทุกคนต้องสนใจการเมืองครับ ต้องสนใจการเมืองครับ และนี่คือเรื่องสำคัญมากและเป็นหนึ่งในนโยบายของ วิสัยทัศน์ของคุณหมอเอ็กซ์นพดล ถ้าเข้าไปอย่างแรกทำทันที ทำได้ทันทีคือไลฟ์สดการประชุมสภาสมุทรปราการ ทุกท่านจะได้เห็นว่าสภาสมุทรปราการเขาคุยอะไรกัน เขาอภิปรายอะไรกันสภาระดับชาติท่านเคยเห็นใช่ไหม เคยเห็นไหม ในสมุทรปราการเนี่ยเขาคุยอะไรกันเคยไหม ไม่เคยนี่จะได้เห็นครับถ้าคนนี้เป็นนายกครับนี่คนนี้จะได้เห็นครับ จะไลฟ์สดประชุมสภาสมุทรปราการให้ดูครับทุกคนจะได้ติดตามจะได้รู้ไอ้งบ 2,000 กว่าล้าน 3,000 ล้านต่อปีที่มาจากภาษีท่านจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ ข้อแตกต่างที่สำคัญของสภาของการเมืองท้องถิ่นอีกอย่างที่ แตกต่างกับการเมืองระดับชาติบ้างคุณต้องครับผมขอเขียวชมพูได้ไหมครับ การเมืองระดับชาติเนี่ยเวลาเราไปเลือกตั้ง เราเลือกแต่สมาชิกสภา ผู้บริหารการเมืองระดับชาติคือนายกรัฐมนตรีคือนายกประเทศใช่ไหมครับ นายกประเทศนี่ ท่านไม่ได้เลือกนะท่านเลือกสส แล้วสสเขาไปเลือกนายกรัฐมนตรีกันเอง จำได้ไหมที่เขายกมือขานน่ะ สมัย662ประยุทธ์ครับธนาธรครับเขาก็ไปขานกันในนั้นสมัย66ก็ใครนะ พิธาครับแล้วก็ใครนะ เศรษฐาอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมเขาไปเลือก นายกคือเลือกผู้นำประเทศ กันในสภาท่านได้เลือกแต่สมาชิกสภา แต่การเมืองท้องถิ่นต่างกัน การเมืองท้องถิ่นทุกระดับไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นอบต.ท่านได้เลือก2ใบ ใบแรกเลือกนายกเลือกผู้นำจังหวัดเลือกผู้บริหารจังหวัดตรงๆเลยในกรณีนี้นายกสมุทรปราการ ใบที่2เลือกสมาชิกสภา ดังนั้นทุกท่านครับเอากันให้ชัด จะได้เข้าใจและไปประชาสัมพันธ์ให้ตรงกัน เลือกตั้งระดับท้องถิ่นในกรณีนี้ระดับจังหวัดเลือกนายกจังหวัดใบแรกสีชมพูเขตเลือกตั้งคือเขตจังหวัด ท่านจะอยู่1เมือง2พระ3บางท่านจะอยู่ตรงไหนของสมุทรปราการเบอร์เดียวกันหมด ทั้งจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งผู้สมัครของเราคุณเอ็กซ์นพดลเบอร์3บัตรสีชมพู บัตรสีเขียวเลือกสมาชิกสภาเขตเลือกตั้งคือเขตใครเขตมัน ตามนี้ใครยังไม่ได้แผ่นพับมีไหมครับเดี๋ยวจะให้ทีมงานเดินไปแจกมีไหมครับยกมือสูงๆหน่อยครับทีมงานครับเอาแผ่นพับเดินไปแจกท่านที่ยกมือนิดนึงครับ ท่านที่ยกมือนิดนึงนะครับหน้านี้นะครับสมาชิกสภาเขตใครเขตมันผมคงบอกไม่ได้ว่าใบสีเขียวท่านต้องกาเบอร์อะไรดูตามนี้เอานะครับใบสีเขียวดูตามนี้เขตใครเขตมัน นะครับเอาใหม่ เลือกตั้งท้องถิ่นต่างกับเลือกตั้งระดับประเทศเลือกตั้งท้องถิ่นท่านเลือกนายกได้ตรงๆไม่ว่าจะเป็นนายกตำบลหรือนายกจังหวัดเลือกได้ตรงๆเลยคือบัตรสีชมพู นะครับเขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งอยู่บางพลีอยู่บางบ่ออยู่พระสมุทรเจดีย์เบอร์เดียวกันหมดทั้งจังหวัดคือเบอร์3ส่วนใบสมาชิกสภาใบสีเขียวตามหน้านี้เลยครับผมคงบอกไม่ได้ว่าให้ท่านกาเบอร์อะไรแต่ว่าท่านสามารถ หาข้อมูลได้จากแผ่นพับที่เราแจกให้กับทุกท่าน นะครับเขตใครเขตมัน นะฮะ ขอบคุณมากครับสสพึ่งสสอาร์ตครับขอบคุณครับนะครับดังนั้นท่านจะพอเห็นภาพถ้าเลือกแล้วครั้งที่แล้วเราเลือกแล้วชนะเลือกแล้วชนะแต่ เป็นนายกประเทศไม่ได้เพราะเขาไปเลือกกันอีกรอบหนึ่งในสภาแต่ท้องถิ่นไม่ใช่ถ้าครั้งนี้หมอเอ็กซ์ชนะเป็นนายกจังหวัดทันทีไม่ต้องไปเลือกกันในสภาสมุทรปราการอีกรอบหนึ่ง โอเคนะตรงนี้เราเข้าใจตรงกันนะครับทุกท่านครับผมเชิญชวนทุกคนอย่างนี้ครับ ผมเชิญชวนทุกคนให้กลับมาคิด นะครับว่าภาษีของพวกเราทำไมคุณภาพชีวิตเราไม่ดีขึ้นนะครับไม่ไกลจากที่นี่คลองด่าน อะไรอยู่ที่คลองด่านครับ อนุสาวรีย์นี่พี่คนนี้บอกอนุสาวรีย์ บ่อบำบัดคลองด่านบ่อบำบัดคลองด่านมันเกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าท่านคงรู้อยู่ นะครับ คือบ้านใหญ่ไปกว้านซื้อที่ดินไว้ กว้านซื้อที่ดินแล้วก็ขายแพงๆนะครับไปกดดันให้ชาวบ้านขายที่ดินแล้วก็เอามาทำโครงการเกิดทุจริตคอร์รัปชันมหาศาลเป็นหนึ่งในโครงการทุจริตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยวันนี้ 20,000 กว่าล้านบาท จอดทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้ใช้งานมาเป็นเกือบ20 ปีแล้ว 20,000 กว่าล้านที่คลองด่าน มันมาจากไหนครับ ท่านคิดว่า 20,000 ล้านบาท 20,000 กว่าล้านบาทเนี่ยทำโรงเรียนที่ดีได้กี่โรงเรียน ทำโรงพยาบาลจ้างหมอจ้างพยาบาลได้กี่คน อยากได้อะไรอยากได้ห้องวิทยาศาสตร์อยากได้ห้องแลบภาษาอังกฤษอยากได้เครื่องมืออุปกรณ์กีฬาที่ครบครันทำได้กี่แห่งครับ 20,000 กว่าล้านเนี่ย แล้วเราก็อยู่เฉยๆกับมันวันนี้คนทำนู่นหนีคดีไปเขมรแล้วครับ คงไม่ต้องเอ่ยชื่อกัน ถูกไหมครับ คนใกล้ชิดของเขา ลงแข่งนี่แข่งกับหมอเอ็กซ์อยู่วันนี้ จะอยู่อย่างนี้ต่อไปเหรอครับ จะอยู่อย่างนี้ต่อไปเหรอครับ ไม่ต้องเอาอะไรครับไปดูอีกที่หนึ่งตลาดท้ายบ้านไม่ไกลจากนี่เท่าไหร่ขับรถจากที่นี่เท่าไหร่20 นาทีตลาดไม่ถึง10 นาทีตลาดท้ายบ้านเคยไปไหมครับอย่าเชื่อผมนะครับไปดูเองตลาดท้ายบ้าน ท่านทราบไหมครับ เท่าไหร่800 กว่าล้านตลาดท้ายบ้านทำออกมาไม่ได้ใช้งาน800 กว่าล้าน สร้างโรงเรียนที่ดีได้อีกเท่าไหร่ สร้างโรงเรียนที่ดีได้อีกเท่าไหร่ มาดูแลแม่น้ำลำคลองของเราได้อีกเท่าไหร่ เห็นไหมฮะว่าเรื่องพวกนี้มันสำคัญมาก แล้วท้ายที่สุดเนี่ยธรรมชาติของบ้านใหญ่ทั่วประเทศไทยจะเหมือนกันเป็นอย่างนี้หมดเลยท่านไปดูสิ่งที่ปราจีนบุรีดิครับก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับวันนี้เขาก็เตรียมกำนันผู้ใหญ่บ้านไปพร้อมแล้ว พร้อมที่จะยิงเม็ดเงินออกมานะฮะ พวกเราบอกอะไรพวกเราบอกว่าเลิกกลัวครับหลายคนพอไปอยู่ในพื้นที่ชุมชนกลัวไม่กล้าพูดถูกไหมครับไม่กล้าแสดงออกทางการเมืองใช่ไหมครับ นี่ไงครับเขาบอกให้ท่านไม่สนใจการเมืองเขาใช้อิทธิพลข่มขู่ให้ท่านกลัว ท่านไม่ยุ่งการเมืองเกิดอะไรขึ้นเขาจะใช้งบประมาณยังไงก็ได้ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ แต่ผมบอกกลับกันสนใจการเมืองกันเถอะ ทั้งการเมืองระดับตำบลของท่านระดับเทศบาลระดับจังหวัดของท่านมาสนใจการเมืองกันเถอะ มันจะได้ผลักดันให้งบประมาณมันตอบสนองกับความต้องการของท่าน และนี่คือสิ่งที่เราจะทำคือจัดสรรงบประมาณเสียใหม่ จัดสรรงบประมาณเสียใหม่ เลิกทำทั้งงานโยธา ทำแต่ซ่อมแต่ถนนที่จำเป็นต้องซ่อม ให้มันถนนมันปลอดภัยคุณภาพดีส่วนที่เหลือ ลงทุนในการศึกษาให้โรงเรียนของลูกเราดี ลงทุนในศูนย์เด็กเล็ก ทำให้ศูนย์เด็กเล็กมีคุณภาพ ศูนย์เด็กเล็กสำคัญมากเริ่มต้นที่ป.1 ก็แพ้คนอื่นแล้ว ศูนย์เด็กเล็กต้องมีคุณภาพ ลงทุนให้โรงเรียนลูกหลานของเราโรงเรียนของคนทั่วไปมีคุณภาพ ให้เท่ากับโรงเรียนของคนรวย เพื่อลูกหลานของเราเรียนจบออกไปคนรวยคนจนมีทักษะมีความรู้ความสามารถใกล้เคียงกันวิ่งแข่งขันกันได้ จะได้แข่งขันกันได้ทันกัน ลงทุนในระบบสาธารณสุข ดูแลคนป่วยคนพิการผู้สูงอายุได้ ลงทุนในการฟื้นฟูแม่น้ำลำธาร ลงทุนในการสร้างสวนสาธารณะนี่อยากจะเอาพื้นที่ใต้ทางด่วนทั้งหมดมาแปลเป็นถ้าตรงไหนชุมชนเยอะมาทำเป็นที่จอดรถมาทำเป็นสนามเด็กเล่นมาทำเป็น พื้นที่ออกกำลังกายคนจะได้ออกกำลังกายกันแข็งแรง ป่วยไปแล้วไปรักษานี่แพงกว่าการรักษาสุขภาพที่ดี ใช่ไหมครับทั้งส่วนตัวและของรัฐใช่ไหมครับ ดังนั้น เรามีพื้นที่สวนสาธารณะเพียงพอไหมครับในสมุทรปราการให้คนไปออกกำลังกาย ไม่พอ นี่พัฒนาเมืองที่น่าอยู่มันพัฒนาอย่างนี้ ปรับลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นลง เอางบประมาณมาใช้ในสิ่งที่ประชาชนได้ประโยชน์นี่คือสิ่งที่พวกเราจะทำ ทุกท่านครับ ผมเชิญชวนเป็นอย่างยิ่งว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะครับผมขออนุญาตอ่านข้อมูลชุดหนึ่งเมื่อวันก่อนมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือไปทำข้อมูลชุดนี้ออกมาผมเพิ่งเห็นความ สูญเสียโอกาสที่น่าสลดของประเทศไทยในช่วงเวลา10 ปีที่ผ่านมานะครับ10 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่การเกิดรัฐประหารเนี่ยนะครับ การเติบโตของรายได้ต่อหัวประชากรของประเทศไทย โตปีละ 1% โตปีละ 1% โดยเฉลี่ยทั้งประเทศ ต่ำที่สุดสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาทั้งหมดทั่วโลก พูดอีกครั้ง รายได้ต่อหัวประชากรของเราเติบโตปีละ 1% นะครับ ตั้งแต่รัฐประหาร เติบโตต่ำที่สุดในประเทศที่กำลังพัฒนาทั่วโลก ดัชนีความเป็นประชาธิปไตยของประเทศไทย 11 ปีที่แล้วอยู่ที่อันดับ 80 วันนี้อยู่ที่อันดับ 130 ของโลก ดัชนีการคอร์รัปชันจากอันดับ 80 ของโลก วันนี้อันดับ 108 ของโลก 11 ปีถดถอยจาก 80 ไปอยู่ที่ 108 ดัชนีความยุติธรรมของระบบกฎหมาย จากอันดับที่ 60 ของโลกเมื่อ 11 ปีที่แล้ว วันนี้เป็นอันดับที่ 82 ของโลก นี่คือช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ เราเสียเวลาไป 10 ปี ตั้งแต่รัฐประหาร 57 จนถึงปีนี้ 11 ปี มันถึงเวลาที่จะต้องฟื้นฟู มันถึงจะต้องเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลง ทั้งการเมืองระดับชาติและการเมืองระดับท้องถิ่น อย่าลืมนะครับ นักการเมืองท้องถิ่นในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีอุดมการณ์ด้านประชาธิปไตยเลย เกิดรัฐประหารปุ๊บสมุทรปราการเป็นตัวอย่างที่ดี เข้าไปสนับสนุนการทำรัฐประหาร ผมเชิญชวนทุกคนครับ อย่าหมดหวัง อย่าหมดกำลังใจ ประเทศไทยดีกว่านี้ได้ถ้าท่านเชื่อเหมือนผม ว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ สมุทรปราการของเราดีกว่านี้ได้ มาเดินทางร่วมกันมาสร้างร่วมกัน และวิสัยทัศน์ของเราไม่ใช่แค่นี้ ถ้าชนะเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะใช้สมุทรปราการเป็นสปริงบอร์ดสำหรับการเลือกตั้ง 70 จะพัฒนาสมุทรปราการให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ให้ดู เพื่อที่ประชาชนจะได้เชื่อมั่นเราและไปกาเราถล่มทลายในปี 70 เพื่อให้เราไปบริหารประเทศ ดังนั้นความสำคัญสำหรับพวกเราสำหรับที่นี่มันไม่ใช่แค่ชนะอบจ.สมุทรปราการ แต่เราต้องการชนะอบจ.สมุทรปราการ แล้วบริหารงานอย่างโปร่งใสมีประสิทธิภาพให้ประชาชนเห็นผลงาน เพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นเราในปี 70 เพื่อที่เราจะเป็นรัฐบาลและนำการเปลี่ยนแปลงนำประเทศไทยที่ดีกว่ามาให้กับพี่น้องประชาชนได้ ดังนั้นเชิญชวนมาร่วมเดินทางกับพวกเรา อย่ายอมอย่ากลัวครับ และวันนี้พูดกันตรงๆ นี่สสฟ้ามาแล้วสสอบมาด้วยนะครับสองท่านเมื่อกี้ยังไม่ได้แนะนำยืนนิดหนึ่งครับยืนนิดหนึ่งนะครับสสฟ้าอำเภอเมืองอีกท่านหนึ่งสสอบพระสมุทรเจดีย์นะครับมาร่วมกับเราด้วยอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับวันนี้ทั้งสองท่านก็มาด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงแลกเปลี่ยนสอบถามใครอยากรู้สถานการณ์ไฟไหม้ขยะนะครับเดี๋ยวถามสสฟ้าได้เพิ่งมาเลย โอ้ยังมีกลิ่นอยู่เลย แปลว่าลงพื้นที่จริงนะครับเชิญครับขอบคุณครับทุกท่านครับเชิญชวนทุกคนมา ผลักดันการเปลี่ยนแปลงร่วมกันอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับทุกการเลือกตั้งเป็นโอกาส ทุกการเลือกตั้งเป็นโอกาสแล้ววันนี้ผมกล้าพูด วัฒนธรรมบ้านใหญ่วัฒนธรรมมันอิทธิพลวัฒนธรรมการซื้อเสียงการทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยผมถามจริง สมัยก่อนเนี่ยโรคหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วประเทศเขาเรียกโรคปากน้ำครับ เคยได้ยินกันไหมครับโรคปากน้ำคือโรคอะไรครับ โกงเลือกตั้งใช่ไหมครับ ภูมิใจไหมครับชาวสมุทรปราการ ภูมิใจไหมครับ เลือกตั้งครั้งนี้เป็นโอกาสที่จะหยุด สิ่งที่มัน ไม่ถูกต้องในจังหวัดคุณต้องผมขอรูปไปรูปหน่วยเลือกตั้งเมื่อวานได้ไหมครับผมไม่ดูจริงๆครับว่ามันสังคมไทยมันเละขนาดไหน นะครับคุณต้องเปิดให้ดูได้ไหมครับ เมื่อวานนี้หน่วยเลือกตั้งหนึ่งเขาเริ่มแปะป้ายครับมีผู้สมัครสจของเราเขตหนึ่งเขาได้เบอร์3ไอ้ป้ายที่แปะหน้าหน่วยครับแปะเบอร์1แปะเบอร์2แล้วก็แปะเบอร์1แล้วก็แปะเบอร์4ไม่แปะผู้สมัครของเราเลยครับนี่ครับนี่ถ่ายหน้า หน่วยเลือกตั้งมาจริงๆเลยอันนี้ผู้สมัครนายกโอเคผู้สมัครสจดูนะครับ1 2 1 4เราชาชินกับความอยุติธรรมเราชาชินกับความผิดปกติจนเห็นมันเป็นเรื่องปกติอ่ะ แล้วผมบอกว่าผม ทวงถามสามัญสำนึกพื้นฐานของสังคม ว่าการเลือกตั้งที่ทุกคนเห็นกันหมดว่ามีการซื้อเสียงเป็นปกติไอ้อย่างนี้กลายเป็นปกติทำได้ยังไงนี่มันโอ้โหมันหน้าด้านสุดๆไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอันนี้มันไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆใช่ไหมครับแล้วเราก็ชาชินกับมันเราก็ยอมรับให้สังคมเรามันเป็นอย่างนี้ ผมเชิญชวนทุกคนครับมาเปลี่ยนแปลงร่วมกันผมไม่มีอะไรจะให้นะครับ แผ่นพับที่เราแจกให้นะครับ ท่านไม่ต้องสะบัดนะครับไม่ได้แนบอะไรไว้ท่านไม่ต้องหานะครับไม่ได้แนบอะไรไว้ ไม่มี แต่ยืนยันอย่างหนักแน่นนะครับว่าถ้าคุณหมอเอ็กซ์ได้เข้าไปพวกเรา พรรคประชาชนจะสนับสนุนการทำงานของคุณหมอเอ็กซ์และจะใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์อย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสเพื่อประชาชนไม่ทุจริตคอร์รัปชัน นี่คือคำสัญญาของพวกเรา แล้วมันเริ่มต้นอย่างนี้ครับแล้วมันเริ่มต้นอย่างนี้ครับเริ่มต้นที่การไม่ซื้อเสียง เริ่มต้นอย่างนี้ครับ นี่วันนี้เวทีที่2เมื่อวานกับหมอเอ็กซ์ไปมา 4-5 เวที ขอคะแนนจากประชาชนเพราะอะไรเพราะถ้าที่มาอำนาจมาจากการซื้อเสียงเข้าไปมีอำนาจเขาต้องแคร์ประชาชนไหมครับ แต่ที่มาถ้าเกิดว่าเรามาขอคะแนนแบบเนี้ย เข้าไปมีอำนาจต้องฟังนะครับเพราะอะไรเพราะถ้าไม่ฟังเลือกตั้งรอบหน้าเดี๋ยวไม่ได้อีกต้องฟังประชาชนเพราะนี่คือที่มาของอำนาจของเราถ้าที่มาของอำนาจมาจากประชาชนเข้าไปก็ต้องรับใช้ประชาชน นะครับ1 กุมภาพันธ์เป็นโอกาสของการเปลี่ยนแปลงมาสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกันอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดกำลังใจสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้สร้างสมุทรปราการที่ดีกว่านี้ส่งต่อให้กับลูกหลานของเราด้วยกัน พวกเราจะตั้งใจทำงานขอฝากทุกท่านช่วยกันรณรงค์ในวันที่1 กุมภาพันธ์ให้พวกเราด้วยเหลือเวลาอีก2 สัปดาห์ แต่จะทำยังไง ในเมื่อ2 สัปดาห์ที่เหลือท่านจะทำอะไรให้พวกเราได้บ้าง ผมขอเชิญท่านนี้มาเล่าให้กับทุกท่านฟังดีกว่าว่า2 สัปดาห์ที่เหลืออยู่ท่านจะสนับสนุนพวกเราได้อย่างไรบ้าง ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพนิกาวานิชครับ